มาดูเรื่องดีๆวีแชร์ค่ะ
วีแชร์
พามาตามกันต่อนะคะกรณีที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแก๊สรั่ว
ที่ดอนเมือง
แล้วพี่วินนะวิ่งไปช่วยเหลือได้สำเร็จ วันนี้เรามาจะมาเปิดใจพี่วินฮีโร่กันนะคะ ติดตามได้เลยกับเรื่องดีๆวีแชร์ค่ะ
วีแชร์
ย้อนไปดูคลิปเหตุการณ์เห็นไหมคะกล้องวงจรปิดในร้านก๋วยเตี๋ยวย่านดอนเมืองเนี่ยดูสิอ่ะไฟลุกท่วมขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะจากหัวแก๊สนะคะไม่มีใครทันสังเกตกว่าจะรู้ตัวโอ้โหไฟพรึบจนมิดหม้อแล้วนะคะจากคลิปสังเกตได้ว่าพนักงานก็ลนลานทำอะไรไม่ถูกเคราะห์ดีค่ะพี่วินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยวิ่งเข้ามาในร้านแล้วก็มาระงับด้วยการไปปิดวาล์วแก๊สก่อนนะคะเจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่รู้จะตอบแทนยังไงไงเขาเลยโพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกว่าขอบคุณพี่วินเบอร์สี่เนี่ยคนที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะคะปุ๊บสถานการณ์คลี่คลายเลยเจ้าของร้านขอบคุณพี่วินที่ช่วยน้องในร้านไว้ถ้าพี่บังเอิญเห็นโพสต์เนี้ยมากินฟรีได้ตลอดเลยนะครับล่าสุดทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาว่ายังไงบ้างลองไปฟังกันค่ะ
ก็ขอบคุณเขาครับ ถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่รู้ว่า ไม่ไม่อยากจะคิดเลยว่ามัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา ก็คือโชคดีของของร้านผมมากๆแล้วครับ ว่าเจอพี่เขา
อ่าก็ขอบคุณนะคะมาฟังพี่วินกันบ้างพี่วินที่เป็นฮีโร่ท่านนี้เนี่ยนะคะทราบชื่อคือคุณบอยเป็นพี่วินประจำจุดวินท่าทรายซอยช่างอากาศอุทิศสิบเอ็ดค่ะพี่บอยเนี่ยบอกว่าพี่เคยทำงานร้านขายแก๊สมาก่อนนั่นไงว่าแล้วคล่องแคล่วเคยได้รับการอบรมจากกระทรวงพลังงานทำให้รู้เลยว่าถ้าเกิดเหตุแบบนี้แล้วต้องทำยังไงซึ่งสาเหตุที่ไฟลุกไหม้ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าสายแก๊สติดกับขาเตาพอมันเกิดความร้อนอ่ะสายแก๊สก็เลยรั่วหลังเกิดเหตุก็เลยอาสาเปลี่ยนสายและวาล์วแบบมี
อืม
safety ให้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำค่ะ
อ่าต้องชื่นชม
สุดยอดไปเลย
ต้องชื่นชมนะฮะแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตามรายงานเขาบอกว่าพี่บอยอ่ะไม่กล้าไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอ่ะ เออเพราะว่าคือพี่เขาบอกว่าเขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนแต่ว่าเจ้าของร้านอย่างที่ทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์เราไปสัมภาษณ์ถูกไหมคุณนุ่นว่าพี่พี่มากินฟรีได้ตลอดเลยเพราะว่าพี่เป็นคนดีจริงๆพี่ช่วยทางร้านเอาไว้ยังไงก็ชื่นชมนะในน้ำใจของคุณบอยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างประจำจุดวินท่าทรายซอยช่างอากาศอุทิศสิบเอ็ดย่านดอนเมืองด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆแบบนี้อยากส่งต่อผ่านเรื่องดีๆวีแชร์ของเรานะคะส่งมาได้เลยผ่านทาง Facebook MONONews นะคะหรือ ไลน์ Good Morning Thailand หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้ค่ะ